สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับกับน้าชาติ Channel นะครับ เอาไหมผิดโอ้ย
เลยเดี๋ยวตัดให้เดี๋ยวตัดออกให้
สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับน้าชาติ Official นะครับมื้อนี้น้าชาติสิพามา เยี่ยมชมสวนหรือว่าที่ไฮ่ที่นาของน้าชาตินี่แหละครับ โซนนี้เป็นโซนที่พักอาศัยนะครับ ที่พักอาศัยของเฮาก็คือเฮาสิปลูกของอยู่ของกินอยู่ใกล้ๆกับที่พักอาศัยนะครับเพราะว่าสิเป็น ต้นบักม่วงนะครับ มีมะม่วงมะยมนะครับ เฮาสิมาปลูกไว้ใกล้ๆที่พักอาศัยของเฮาเลยนะครับ แล้วก็มีเพิ่งมาลงนี่ก็สิมีพวกต้น บักเหมาใหญ่นะครับ มะละกอนะครับ อันนี้ ต้นบักมี่ <laughs> ต้นขนุนเนี่ยก็เอาลงนี่เลยให้มันขึ้นไปอยู่ใกล้ๆที่พักที่อาศัยเลยครับ แล้วก็มีพวกผักใบชะพูผักอีเลิศนะครับ นะครับ อันนี้ เวลาทำกับข้าวหรือเฮ็ดอาหารนี่บ่ต้องไปหาไกล เก็บเอาแถวนี้เฮ็ดเลย อยู่ใกล้ห้องครัวนะครับ อยู่ใกล้หม่องทำกับข้าวนะครับ แล้วใกล้ๆบริเวณที่พักอาศัยของเฮานี่ครับ เฮาก็ปลูกข้าวนะครับ เห็นบ่ครับเห็นแปลงข้าวบ่ครับ เฮาก็เฮ็ดข้าว พอได้อยู่ได้กินนะครับ พื้นที่ตรงนี้ประมาณ1ไร่นะครับ พื้นที่1ไร่ กะปลูกข้าวอันนี้จะเป็นข้าวเหนียวนะครับ ไว้แต่อยู่แต่กินนะครับสำหรับ นั่นของเฮานะครับสำหรับสวนของเฮา สามารถเบิ่ง สิพามาเยี่ยมชมนะครับ กล้วย กับปลูกกล้วยนะครับ มีกล้วยมีอย่างแน่ล่ะ ใส่ร่วมกันไปเลยนะครับ นอกจากว่าพื้นที่ของเฮานี่ มันมีบ่หลายต้นนี่10 ไร่ก็จริงแต่ว่าเฮาแบ่งนะครับ แบ่ง เป็นที่พักอาศัยอยู่ตรงนี้ก็ประมาณ2-3 ไร่นะครับ แล้วก็เฮ็ดเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนำนะครับ พวก ดอกไม้เฮาก็มาปลูก เพื่อความร่มเย็นสวยงามนะครับ นี่ ต้นดอกเฟียงนะครับ มะเฟืองเห็นไหมครับ มะเฟืองก็ได้กินด้วยแล้ว ครับ สมดี ของแท้ เปรี้ยว <laughs>
เอาขึ้นน้ำขึ้นไปละ
โซนที่พักอาศัย เขาก็มีน้ำตกนะครับ ทำน้ำตกจำลองเพื่อเป็นที่พักผ่อน หย่อนใจนะครับ มาเล่นน้ำตก เวลาไปปลูกต้นไม้ร้อนๆเวลาไป เดินตากแดดร้อนๆก็มานั่งพัก บริเวณนี้นะครับ จะเย็นสบาย ถ้าอยากลงเล่นน้ำนะครับก็ลงเล่นได้เลยครับ แล้วก็เขาก็ยังเอา ต้นพริกไทยนะครับ มาปลูก กำลังออกหมาก พริกไทยได้เก็บกินตลอดนะครับ เอาไป เฮ็ดกับข้าวได้ นี่เป็นต้น ที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ จากนี้ ต้นศาลาริมน้ำครับ อันนี้ก็เป็นที่พักผ่อนนะครับ สำหรับเวลามาหน้านะครับ มาสวนนะครับ เป็นศาลาริมน้ำนะครับ บรรยากาศดีสุดยอดครับ <laughs> สิพาไป เบิ่งโซนข้างๆเห็นไหมครับ
อยากออกกล้อง
ออกกล้อง
ขอออกกล้องด้วยสิ
มาตามมา ตามมาถ้าอยากออกกล้องตามมา
ดิดตึดตึด
มานั่ง
ดิดตึดตึด
เห็นไหมครับ เวลามาสวนนะครับ กับมีที่พักผ่อนหย่อนใจมีที่เล่นน้ำสำหรับเด็กๆเย็นดีไหม
เย็นดี
เห็นไหม มีที่พักผ่อนหย่อนใจ เป็นไง เย็นดีไหม
เย็นดี
<laughs> ไปเดี๋ยวจะพาไป ดูโซนนู้นอีก นี่ต้น ไม้นา ต้นบักเขียบบ้านเฮาเนี่ยแหละ ได้กินหมากไปเนี่ย เป็นลูกแล้วติดลูกแล้ว ต้นเล็กๆ
ไปสิ ไปเร็ว ไปแล้วไปเล่นน้ำดีกว่า
มีดอกจาน ดอกจานดอกสีส้ม นี่กาไม้เขาเตรียมปลูกนะครับ กาไม้ นี่ต้นผักหวานป่าครับ ปลูกคู่กับไม้แดงครับกำลังโตแล้วครับเพิ่งปลูกปีกายเลยครับเนี่ยผักหวานป่า เนี่ยสวยงามมาก เพิ่งปลูกคู่กับไม้แดงนะครับ เห็นป่ะครับต้น ใบชะพูผักอีเลิศ ปลูกข้างๆที่อยู่ที่อาศัยนะเวลาเฮ็ดกับข้าวบ่ต้องไปหาไกล แต่มีคาต้นคานะครับ เขาก็มาปลูกไว้นะครับ ใกล้ๆที่พักที่อาศัยเวลาเฮ็ดกับข้าวนี่บ่ต้อง ไปหาคาไกลเลยหาแถวนี้ละ แล้วก็มีต้น อันนี้เป็นหมากแล้ว ได้กินไปแล้วนะครับ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะ น้อยหนาก็กำลัง ออกลูก บ่ทันได้แก่ นะครับผักติ้ว นี่ต้นผักติ้วครับเอากลับมาปลูกไว้ข้างๆที่พักที่อาศัยของเฮานะครับ แล้วก็ต้นมะกรูดนะครับ แล้วเห็ดกับเขาวก็ได้ <laughs> เอานี่ละใบมะกรูด แต่มีข่านะครับมะละกอครับ มะละกอก็ออกลูกไปแล้ว อันนี้ก็มันต้นไม้มันคุ้มหมดแล้วครับ มันอาจจะ ออกหมากบ่ใหญ่ นะครับ เนี่ยอันนี้เป็นต้นกล้วย กล้วยอหย่างกล้วยภูเขาดิ <laughs> สั่งมาในเน็ต เอามาปลูก มีสองต้นครับสั่งมาสองต้นนะครับ นี่ครับเป็นบ่ออันนี้เป็นบ่อปลาครับ ข้างๆบริเวณ ที่พักอาศัยของเขาเนี่ยบ่อปลานะครับปล่อยปลา ปล่อยปลานะครับ แล้วก็มีต้นไม้ ปลูกไม้ป่าไม้ ครับแล้วก็มีต้นมะม่วงนะครับ มะม่วง ผักติ้ว ผักติ้วก็มี นี่ครับต้นดอกพะยอม ต้นพะยอมนะครับ พะยอมกำลังงาม นี่ครับ อันนี้คือโซน ที่พัก ที่อาศัยนะครับ กะทิ โอ้นี่ขี้เหล็กครับ เนี่ย ข้างๆที่พักของเฮาก็มีต้นผักขี้เหล็ก คันเวลาเฮาอยากกินแกงผักขี้เหล็กนะครับเฮาก็มาเก็บตรงนี้เลยเนี่ย เก็บยอดขี้เหล็กไปแกงได้เลยนะครับบ่ต้องไปไกลนะครับบ่ต้องไปหาเก็บไกลบ่ต้องไปหาซื้อนะครับ มีอยู่มีกินนะครับ เอามื้อนี้พามาเยี่ยมชมแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ